วิ่งให้สีพาย
แม่
สีพายประจำบ้านนี่หวะ
สิพายสิไปทางนั่นแหละ
ถ้าบ้านเฮาหับหลายก็มาหลายแล้วว่าเพราะว่าเฮาบ่มีทุนเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญหลายปีเฮาขาดเขินทุนฮอน
อ๋อเฮา เฮาหับได้แต่สิบลำ
แม่นแล้ว
เข้าไปในมันก็มีหวะ
เขาไปนั่งคุณเขาเจ้าลงมาค่ายบ้านเฮาหันนี่ตะกี้น่ะ
อ๋อ ตอนนี้เขาเจ้าขายยังไง
เดี๋ยวนี้ทางรถฮอดแล้วเขาเจ้ามาค่ายเมืองหมด
อ๋อเดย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 
เออ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสามก็เกือบได้ห้อยปีอะไร PadubDin ไปเลาะมาหลายบ้านเนาะในประเทศลาวแต่ว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านทำอิฐที่ PadubDin ได้เห็นแต่ว่า อ่าในบ้านนั้นเขาเจ้าปูคอนกรีตกันทุกเส้นทางนะ เปิดกระเป๋าก่อน สบายดีทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าๆประมาณหกโมงในตอนเช้าขณะนี้ PadubDin อยู่ที่เฮือบักทุกคนอยู่ที่นครหลวงพระบางเนาะเป็นเฮือบักที่จะข้ามจากอ่านครหลวงพระบางไปที่ฟากเชียงแมนเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเนาะทุกคนตอนเช้านี้ท่าน PadubDin จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนัดบ้านปากลึงอ่าเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเนาะก็เลยว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งตลาดนัดเนาะทุกคนปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทำอิฐที่ประเทศลาวเขามีการปลดล็อกหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนาะแล้วก็มีการอ่าช่วงเรือหรือว่าเทศกาลต่างๆก็มีการจัดขึ้นอย่างหลวงหลายในปีนี้ PadubDin ก็ได้พาทุกคนไปเบิ่งงานประจำปีช่วงเรืออยู่ที่เมืองน้ำบากแล้วก็ที่บ้านน้ำงาไปแล้วมื้อนี้เราจะไปเบิ่งตลาดนัดที่บ้านปากลึงแล้วก็เดี๋ยวตอนสวยๆเนาะจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าบรรยากาศการช่วงเรือที่อ่าสถานที่แห่งนั้นเช่นเดียวกันเนาะขณะนี้เราอยู่ที่เรือบักเนาะทุกคนเรือบักที่จะข้ามไปทางเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศที่พุ่นเนาะตอนเช้าๆก็จะมีหมอกมีอย่างในบรรยากาศสุดยอดเลยที่หลวงพระบางอากาศเย็นสบายเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดกันเด้อ ข้ามเรือมาฮอดฟังนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับไปลิ้นใสเนาะพวกเขาสองคนก็จะเดินทางไปพร้อมๆกันเนี่ยรถจักรคันใหม่ลองลองคันใหม่
สบายดี เจอกันอีกแล้ว
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวพวกเขาจะเดินทางไปประมาณจักกิโลเมตรไปบ้านปากลึง
เอ่อสิบห้ากิโลเมตร
ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะทุกคนก็ข้ามทางนี้ขึ้นไปน่าจะไปตามเส้นทาง B A เอ่อ ซี บีว่าสิ
ซี บี เส้นทางซี
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศแล้วกันนะ อันนี้คือเส้นทางหมายเลข ซี บี นะทุกคนจากหลวงพระบางหรือว่าจากเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางที่ไปที่หงสาแขวงไชยบุรีนะทุกคน จากนี้ไปหาเมืองหงสาก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรเนาะ แล้วก็เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศลาวแขวงหลวงพระบางแห่งนี้ไปที่จังหวัดน่านของประเทศไทยเนาะทุกคนก็ จะเป็นด่านห้วยโขนอยู่ที่เมืองเงินแขวงสยามบุรีนะทุกคนจากนี้ไปหาด่านห้วยโขนระหว่างเมืองน่านกับ เมืองเงินแขวงสยามบุรีหั่นประมาณหนึ่งร้อยกับห้าสิบกิโลเมตรถ้าเว้าไปบ่ผิดนะ ก็จะเป็นเส้นทางหมายเลขซีบีเนาะเป็นเส้นทางดีเลยเป็นเส้นทางสองเลน ลาดยางอย่างดีเลยแล้วก็เส้นทางเส้นนี้หั่นจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามหลายๆคนอาจจะได้เห็นวิดีโอที่ Padubdin ถ่ายมาตอนที่เดินทางจากหงสามาที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้แล้ว และตอนนี้ Padubdin กับไปลิ้นใส่นะทุกคนพวกเราสองคนก็ได้ขี่รถจักรมาฮอดที่บ้านปากลึงเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเป็นที่ห้อยนะทุกคนใช้เวลาประมาณสิบห้าหาสามนาทีก็เดินทางมาฮอดในจุดนี้เนาะก็จะเป็นทางเข้าไปในบ้านเขาเจ้าและน่าจะมีตลาดนัดอยู่ตามเส้นทางที่พาไปตามอ่าบ้านเขาเจ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดพร้อมๆกันเด้อนี่คือบ้านปากลึง บ้านปากลึงเนาะบ้านปากลึงเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางทุกคน ก็อยู่ติดกับเส้นทางหมายเลข ซี บี ที่จะไปหงสาเลย โอ้ป่า ป่าน้ำของนะทุกคน ป่า อย่างไรวะลืมชื่อแล้วป่าในกับป่า ตลาดก็จะอ่าเข้าไปแถวในนี่
เด้อซื้อมัก
สบายด
มักกล้วยตลาดนัดบ้านปักลึง
ี อ่า
ปีหนึ่งมีเทื่อนึง
อันนี้ อันนี้ของบ้านปากลึงเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่นแหละ
ปีนึงมีเทื่อเดียว
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวตลาดนัดบ้านปักลึง
ตลาดอันนี้ ปกติมีทุกปีป่ะ
แม่นแหละแต่ช่วงปีหลังบ่ได้จัดย้อนโควิด
อ๋อ เนาะอ๋อแต่ปีนี้กลับมาจัดคนน่าจะหลายอยู่เนาะ
แม่นแหละ
อ๋ออันนี้ขายเท่าไหร่มังฮงนี่
ตัวนี้แปดพัน
แปดพันวะเอาหน่วยนี้ ตลาดยาวเข้าไปในพุ่นวะ
เจ้าฮอดวัดพุ่นแหละ
ฮอดวัดวะอ๋อแล้วทรงเฮือนี่เพิ่นเริ่มตอนจักโมงน่ะ
เพิ่นเริ่มตอนเก้าโมง
อ๋อเก้าโมงแล้วประมาณจักโมงแล้วนี่
ประมาณก็แม่นสองโมงพุ่นแหละ
อ๋อบ่ทอนก็ได้ล่ะเดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนได้บ่
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวกลับมาเอาเด้อเด้อ มาหง นี่เดี๋ยวชิยางเลาะไปเรื่อยๆเห็นว่าจะมีขายเครื่องขายอย่างไปฮอดวัดนะทุกคนก็น่าจะเป็นผักหมากไม้แล้วก็ของป่าของดงที่ชาวบ้านเขาเจ้าหาได้มา ในพื้นที่แห่งนี้นะทุกคนก็เอามาวางขายตามหน้าเฮือนตามอย่างกันเลยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวการช่วงเฮือก็จะเริ่มขึ้นประมาณตอนเก้าโมงนะทุกคน ปารินก็จะอยู่นี่ถ่า ไปแหละ นี่มะกอ อ๋อมะกออีพี่ทำไม อันนี้สุกแล้วหรอ
บ่บ่ได้สุกเทื่อ
คือว่ามีตัวสุกแดเนาะ
บ่ได้บ่ได้ต้มสุกอ่ะ
เออบ่ได้ต้ม บ่มีวันต้ม
กินเลยก็ได้แต่ละผักกินเลยก็ได้
เออเขาเจ้าก็มีมาขายของขายเครื่องเนาะ อ๋อบรรยากาศบ้านดีได้เนี่ย บรรยากาศบ้านเป็นอันนี้ แล้วทางพากลางบ้านเขาเจ้าก็ปูคอนกรีตอย่างดีเลย
ง่ายปีให้สิขาย
อืม อ๋อบ่ได้ปิ้งขาย ปิ้งให้สีพาย สีพายประจำบ้านนี่หวะ
สิพายสิไปพายนั่นแหละ สิพายลูกเมืองมา
อ๋อ เด้อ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 ปิ้งปลาปิ้งหมูนะทุกคนนี่มีสาลี
เจ้า
มีหน่อต้มมีสาลี ขายหน้าใดอันนี้
ต้องห้าพัน
ทงห้าพันโอ้ทงห้าพันได้บักกะไล่ทุกคนนะเอาทงหนึ่งทงห้าพันเบอร์เขาเจ้าเซียนเลิกตลาดแล้ววะ
บ่เลิกเทื่อ
มาเลือกเสียหาก็เริ่มที่
เพิ่นโละเพิ่นโละแต่เช้า
นะ
เพิ่นโละแต่เช้าเราขายได้ก็หมดแล้วหลังคน
อ๋อเริ่มหมดแล้วแมันปะ
กายหุ่นกายหุ่นยังยัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจนี่กำลังวีเข้า <laughs>
มีวีเข้าตัวกินพวกสิพายเออ
กำลังวีเข้าครัวกินอ๋อครัวกินให้สิพาย
ห้าสิพาย
อ๋ออันพอจะฮู้ดอกมีเฮือจากลำที่เพิ่นจะสวงมื้อนี้
สิบลำไอ้
อ๋อมีเฮือสิบลำโอ้หลายลำเติบแล้วเนาะเป็นบ้านแถวๆนี้มันมารวมกันว่าเฉพาะบ้านนี่หว่า
บ้านออมแอมแด
อ๋อบ้านเอาแอมแดอ๋อนี่
คันถ้าว่าเฮา
เลย
เออแจว
เจียวเจียวเจียว
ผู้คนบ่จะเข้ากองแต่ว่าตอบรับ
<laughs> เมื่อกี้นี้สิว่าอย่างก็
คันถ้าบ้านเฮาหับไล่ก็มาไล่แล้วว่าเพราะว่าเฮาบ่มีทุนเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญหลายปีเฮาขาดเคินทุนฮอน
อ๋อเฮาเฮาเฮาหับได้แต่สิบลำ
แม่นแล้ว
อ๋อเด้อเด้อเด้อ
เฮาบ่มีรางวัลให้เขาเจ้าเฮาขาดเคินทุนฮอนเด้
<laughs> อ๋อเพื่อที่มาต้องมีรางวัลให้อันบ่
เจ้าแม่น
อ๋อเด้อเด้อเข้าใจเด้อ
เจ้า
อ๋อจะมีเรือสิบลำที่จะช่วงภายในมื้อนี้เนาะนี่ <laughs> พูดนะ
เอากุ้นไม่ตัว
โอ้
เอายิ่งอ่ะ
บ่ได้ซ้ำ
เอาเลย
<laughs> ก็บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเนาะทุกคนสุดยอดบรรยากาศอยู่ที่บ้าน มีมักพุกปลาโจก
น้อยน้อย
แม่นแล้วบ่
ผมอยากไปหาแม่เขากินเรา
ปลาโจกตัวบักใหญ่ๆ <laughs>
ผู้ช่วยช่วงเหือนะ ตอนช่วยช่วงเหือ
นั่นน่ะเริ่มเก้าโมงว่ะ
อืม
เริ่มเก้าโมงประมาณจักโมงแล้วแล้วนี่
ทำมาแล้ว
คำพุ่นคำพุ่นวะ
อืม
อ๋อหารายได้เห็นเขาเจ้าเว้าอยู่หารายได้คือหาแนวใดนะ
ได้ได้ค่ะ ม่วนซืนจ้างสั้นนี่ว่ากินเบียร์กินเหล้าฟ้อนรำวง
อ๋อจัดจัดรอบลำวงแล้วก็จัดรอบลำวงนั้นจะต้องแบบมีการแพ้เงินแพ้อย่างที่อ่ะ
อืมเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดบัตรส่วนมาเนี่ย
อ๋อ หารายได้จนฮอดคำพุ่น อ๋อ เดี๋ยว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 เข้าใจ นี่อันนี้ก็มีขนมนะทุกคน อ๋อประมาณอันนี้เป็น แหนมนะ
รองเท้า รองเท้าเขาเลี้ยงเอา
รองเท้า
จงยังเนาะ
<laughs>
เราเราเราเป็นอันเท่าใด
อันคมสิบพัน
อืม
ทดลองคนเสี่ยงกัน
ผู้เจ้ากินแล้ว
อันนี้กำลังเตรียมจุดที่จะจัดงานหารายได้วันนี้วันนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นขนม
ขนมสังขยา
ขนมสังขยา อ๋อใส่เป็นข้าวกำเนาะ
เจ้าเนี่ยแหละเป็นข้าวกำ
เลย อันนี้เป็นคือสังขยาเนาะ
เออสังขยา
สังขยานี่ก็เฮ็ดเองว่ะ
เฮ็ดเอง
โอ้ ขายห่อเท่าไหร่
ห่อสามพันกีบ
เอาให้สองห่อเลย
เจ้า
หัวปากกระจกมือจะต้องจะบอก แต่ตามงอน
เออ
แต่ก็ต้องกินอย่าง
เออเดี๋ยวขนมมุแดงหมดเลยเนี่ย
แล้ว
เออมุแดงหมดได้กิน เจ็บ
<laughs>
โอ้ยไม่ไกล
ใส่แก้วบ่
บ่มีเงินใบน้อย
เบว่าพาวห้ามอ่ะ
ใจเด้อ โอ้ยอันนี้ก็เห็ด
ส่งกู
ช่วงนี้เห็ดออกหลาย
กำไรแรกกินพืชคุณเยอะกำไรยังกินเซียวเยอะ
ได้เงินลนปีละพันกีบ ไม่น้อยจะให้ห้าพันบาทบ่ได้
บรรยากาศสุดยอดเลยทุกคนอาจจะบ่มีอ่า ห้างขายเครื่องหลายแล้วคนก็อาจจะบ่ได้หลายนะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบบรรยากาศแบบในหมู่บ้านนะ หาเบิ่งยากเลยที่เขาจะขายเครื่องแบบในหมู่บ้านอย่างนี้นะอันนี้ก็จะมีนอมีกล้วย
ต้มปลาต้มปลาพัฒนา
ແລ້ວບ້ານນີ້ນະທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າປູຄອນກຣີດກັນໝົດເລີຍເນາະ ອ່າ ເສັ້ນທາງຊອຍຢ່າງໃນໝູ່ບ້ານນະ ໂອ້ ອັນນີ້ກໍປາ
แล้วบ้านนอกก็มันยำมาแย่มสิแล้วเขาคืออันบ่อนไล่บ่อนมาโฮมมันก็บ่คือเนาะ
เลย <laughs>
อืมตะกี้แท้คือคือแท้ทางนั่งขึ้นมาโฮมนี่หมดนี่
อ๋อ เข้า
เออ
เข้าไปในมันก็มีหวะ
เขาไปนั่งคุณเขาเจ้าลงมาค่ายบ้านเฮาหันนี่ตะกี้น่ะ
อ๋อ ตอนนี้เขาเจ้าขายอยู่ใน
เดี๋ยวนี้ทางรถฮอดแล้วเขาเจ้ามาค่ายเมืองหมด
อ๋อเดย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 
เออ อืม
อันนี้ก็ปลา ปลาแค่บ่อันนี้เอิ้นปลาบึกว่ะ
จบ
เลย
แค่ปานไหน
อ๋อเด้อ <laughs> นี่ปลาโจก อันนี้เพิ่นซื้อแล้วว่ะ
อืม
โตว่าง่ายๆ <laughs> บรรยากาศคักหลายคักหลาย ผู้ใดมีหยังเขาจะก็มาวางอยู่หน้าเฮือนตัวเองขายแบบนี้ มีผักบ้ง อืมปิ้งปลา โอ้เพิ่นเหมาปิ้งปลาแล้ว <laughs> อืม
โอ้โหสบายดีจ้ะ
เพิ่นเหมาปิ้งปลาทั้งถาดเลยทุกคน นี่งานบุญประเพณีส่งเฮือเนาะทุกคน เป็นจุดถ่ายรูปอ่ะนี่บรรยากาศในหมู่บ้านเว้าแล้วเว้าอีกนะทุกคนมันสุดยอดนะว่าไงแบบมันเป็นบ้านที่ถือว่าเป็นบ้านที่พัฒนาทุกซอยทุกคอมแบบปูคอนกรีตหมดเลยนะทุกคน แล้วก็สะอาดสะอ้านไปหมดเลยขายกล้วย กล้วยขายสาลีถือว่าเป็นบ้านเจริญเลยแหละ มีเฮือนงามงามอยู่ในพุ่นปูคอนกรีตหมดเลยบ่มีดินบ่มีบ่อนเปื้อนบ่มีบ่อนที่ว่าอันนั้นเลยสะอาดหมดเลยเว้าแล้วเว้าอีก <laughs>
บ่เฮาเฮามาขายเช้า
นี่หมักต้อง
อาหารบ้านนา
อาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านนา <laughs> เออน้ำปูปลาแห้ง
อ่า
อันนี้เป็นอย่างอันนี้
โนสวรรค์อ้าย
นอสวรรค์เอามาแต่สวรรค์วะ
เจ็บปลาดุกเฮาพุ่นแหละ
<laughs> หรือว่ากินแล้วขึ้นสวรรค์
แม่นแล้วกินแซ่บติดใจ
<laughs> วะ
แซ่บซอ
ขายอะไร
ถุงละห้าพัน
อ๋อ ลองซีมทงหนึ่งมึง
เจ้า
ลองซีมทงหนึ่งบางทีกิน
ซื้อซิมโลด
บางทีกินแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ฮะ
แม่นติดใจกลับมาซื้อใหม่ก็ได้
เลย <laughs> ในปีหน้าเขาเดี๋ยวเรากลับมาซื้อใหม่ถ้าติดใจนะ
เจ้า ขอบใจ
<laughs> เข้าใจเข้าใจมีปลาแห้งเนาะทุกคนปลาแห้งเอ้มีขายกล้วยขายหยังอ๋อนอที่ตากท่านมันบ่
เออแม่นแหละ
อ๋อแต่อันนั้นยังบ่ทันได้จืนเทื่อสิวะ
แม่นแหละ
อ๋อ
แห้งตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือเขาเจ้าสับๆแล้วซอยๆตากให้แห้งแล้วจะเอาไปจืน
แม่นแหละซับซับซอยๆนั่น เลย
อ๋ออันนี้คือจืดแล้วนะจืนมาก็จะเป็นสี
เออตัวนี้มันจืดแล้วตัวเนี้ย
จืดแล้วก็จะเป็นสีแบบงามเลยเนาะเป็นสีออกแดงๆเลยเข้าใจ
แม่นแหละ
<laughs> อืมแล้วอันนี้แม่นอย่างอันนี้
ไม่นิ่มตัวนั้นน่ะ ไม่นิ่ม
กล้วยนีบอ่ะอ๋อ กล้วยนีบคือว่าเป็น
โอ้ยนี่
มันสุกแล้วบ่หรือจังใด
สุกแล้วเขาเขาอบแล้ว
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แล้วอบแล้วกินเลย
อ๋อแล้วขายแนวใด
อันนี้มันกล้วยเชียงใหม่เออห่วงสิบพันอ่ะ
อันนี้อันนี้ทั้งหมดนี่สิบพันสิวะ
โดยสิบพันสิบสองแผ่น
แผ่นละพัน
โอ
แผ่นละพัน
้ เอาลองลองลองบ่เคยกินจักเทื่อ
สุกแล้วมา
เอาเสื้อไม่นี่นะใส่
มันนีบนีบแล้วมาตักแดดแล้วมาปิ้ง
อ๋อเด้อเด้อบ่ใส่ถุงก็ได้หิ้วอย่างนั้นก็ได้ได้อ่ะเงินเออนี่ทุกคนกล้วยกล้วยหนีบสิวะ
โดยกล้วยนี่
อ๋อปิ้งแล้วเอามาหนีบ
แม่นเลยวะ
อ๋อกินได้เลยซั่นเด้ได้ของหลายเติบ
ที่ธรรมศาสตร์บ้านธรรมศาสตร์
เด้อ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 ขอบใจเด้อ
โดย
<laughs> นี่ก็มีกล้วยมีอย่างปะนี่อืมอันนี้ก็สาลี
ซื้อสลีซอยได้ดู
สาลีเราซื้อแล้ว
ซื้อซอยอีกตึม
<laughs> ซื้อซอยอีกตีมเลยซอยอันหนึ่งห้าพันวะ
เจ้า แซ่บหวะ
แซ่บอ่ะ
ซื้อหน่อยเดียว
โอ้พระเจ้าทรงเรืออยู่บนใดนี่
อยู่ลุ่มแหละ
ทรงอยู่น้ำของเลยแมันบ่โอ้ใจครับใจ <laughs> ตอนเช้านี้มีขายหลายกว่านี้ป่ะ
เออมื้อเช้าขายหลายเดี๋ยวมันขาดแล้วเขาเจ้าก็ไปบ้าน
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าเริ่มขายแต่เช้าๆพุ่นแม่นบ่อ๋อเขามาฮอดประมาณหกโมงครึ่งเขาเจ้าก็ยังบ่ทันเขาเจ้านะทุกคนเขาเจ้าขายตอนเช้าหลายบรรยากาศอยู่ที่บ้านสุดยอดเลย <laughs> ขอบใจเด้อย่างมาเรื่อยๆก็มาอ่าฮอดที่วัดปากหลึงเดินดีอันนี้คือในวัดปากหลึงนะทุกคนวัดปากหลึงก็จะประมาณนี้ขนาดอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในเมืองเรายังบ่ได้ปูคอนกรีตบ่ได้ปูยางในห้อมนะแต่ว่าบ้านนี้นี่คือปูคอนกรีตปูอย่างทุกห้อมทุกซอยเลยโอ้ยกย่องยกย่องในบ้านนี้นะสุดยอดสุดยอด นี่น่าจะลงไปแคมป์ของ วันนี้ว่าลงไปแคมป์ของวะนี่
แม่นละวะ
อ๋อเดี๋ยว
จมแคมคลองมาเลย
ลองย่างเลาะไปเบิ่ง
หนทางเกียมมาแล้ว
<laughs> เลย นี่เป็นทางแบบนี้เลย ลองไปเบิ่งจุดที่เขาเจ้าสีช่วงเฮือเนาะทุกคน นี่บรรยากาศบ้านๆอ๋อ แล้วดินก็ย่างลงมา ฮอดที่น้ำของเนาะทุกคน ย่างลงมาฮอดน้ำของ นี่เขาเจ้าก็มีการเกียมจุด เกียมจุดจะอันนั้นละ เส้นไซอย่างนี้นะจุด บอนแยกเรืออย่างนี้เนาะ เดี๋ยวตอนสวยๆพุ่นแหละทุกคนประมาณเก้าโมงสิบโมงพุ่นแหละเนาะบรรยากาศก็จะขึ้นคนก็น่าจะมาชมมาเชียร์กันหลายเนาะก็ถ้าผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศ การช่วงเรืออยู่ที่บ้านปากหลึงแห่งนี้ก็อย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศที่บ้านแล้วก็ตลาดนัดตอนเช้าๆหั่น เดี๋ยวจะว่าจะกลับขึ้นไปแล้วไปเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านอีกบรรยากาศคักๆประดินมากๆเนาะบ้านเฮือนเขาจะสะอาดดีนะ เฮือนหลังนี้สร้าง ขึ้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามนะทุกคนโอ้ เป็นเฮือนที่เก่าแก่แล้วได้นี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม
เกมมาโลตลาด เออตัวละน้อยๆนึงก็อยากไปโลน้ำเพิ่น อันนั้นดูอัน เย็นนวลมันเลยอ่ะ
ไปทางนี้ฮันไปทางไหนอันนี้
ออกไปโรงเรียนจ้ะ
อ๋อก็ไปโรงเรียน
ออกไปสอดโรงเรียน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองย่างเลาะเบิ่งในบ้านนะทุกคน ถือว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่เลยแหละ เบิ่งแต่เฮือนหลังเมื่อกี้นี่นะทุกคน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสามก็เกือบได้ห้อยปีแล้ว ตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสองนะ บรรยากาศในบ้าน กินสาลี่ปะ อ่ะอ่ะ <laughs> กินซอยได้เด้อ นี่นี่ทุกคนเฮือนบักงาม Padubdin ไปเลาะมาหลายบ้านเนาะในประเทศลาว ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านทำอิฐที่ได้เห็น <laughs> ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านประดับดินอ่าถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านทำอิฐที่ประดับดินได้เห็นแต่ว่า อ่าในบ้านนั้นเขาเจ้าปูคอนกรีตกันทุกเส้นทางนะประดับดินอาจจะเว้ามาหลายรอบแล้วนะแต่ว่า เอ้ยแบบมันดีเลยนะอยากให้บ้านอื่นๆเป็นอันนี้ ไปทางใดบ้านี้ ย่างเลาะมาเรื่อยๆ นี่ไปทางใดอันนี้ <laughs> อ๋อทุกคนย่างออกมาทางนี้ก็ มาซอดทางใหญ่นะ ออกไปทางนี้ก็เป็นทางใหญ่ละทางหมายเลข ซี บี นะออกไปทางนี้ เขาเจ้ากำลังเกียมที่เฮ็ดเป็น คล้ายๆเป็นสวนสนุกนะ บอนให้เด็กน้อยลิ้น กำลังเกียมกำลังเกียม ก็มื้อนี้หมดมื้อนะทุกคน บ้านแห่งนี้ก็จะคึกคืนนะลักษณะแบบว่า หลังจากส่งเฮือแล้วแล้วหับขันรางวัลแล้วก็ มาอ่าคบงานกัน หรือว่ามาจัดงานหารายได้ที่ว่านะจนไปฮอดพุ่นแหละค่ำๆดึกๆพุ่นแหละ บรรยากาศบ้านบ้านเฮือนสุดยอดเลยนะ บ้านเฮือนแบบเก่าแก่แบบดั้งเดิมนะ บ้านเฮือนนี่สุดยอดเลย มันเป็นบ้านเฮือนเป็นเฮือนที่แบบเมื่อก่อนมันเป็นเฮือนที่มีพื้นนะอ่าที่มีก้องรางอะนะเนี่ย งามแบบนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการก่อสั้นลุมก็เลยกลายเป็นเฮือนสองสั้นลักษณะแบบนี้
มาถ่ายก็เรียก มาส่งส่งขึ้นฟัง
อันนี้เราก็ยางมา อ่าฮอดเส้นเส้นทางเส้นหลักที่พาใจกลางบ้านนี่นะ ยางอ้อมออกมา ทุกคนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในมื้อช่วงเฮืออยู่ที่บ้านปากหลึงเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางทุกคนตอนเช้านี้บรรยากาศในบ้านนี่ชื่นมื่นอีหลีเนาะบรรยากาศแบบบ้านๆน่ะนะแต่ว่าบ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นบ้านที่อ่าจบงามเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนเส้นทางก็สวยงามก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยว PadubDin จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้าไปเบิ่งอย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปที่ PadubDin จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการช่วงเรืออยู่ที่บ้านปากลึงเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางนี้สำหรับวิดีโอนี้สบายดี